ได้ลุ้นได้นะคะ อ่าสำหรับรางวัลที่หนึ่งของเรานะคะอีกสักครู่เราจะได้ลุ้นกันแล้วว่าใครจะเป็นผู้โชคดีค่ะ
เรามีแก๊งนาซีแถวนี้ด้วย โอเคครับ
หนึ่งท่านเท่านั้นค่ะห้าหมื่นจับดีๆนะคะพี่ธัน
โอเคหนึ่งท่านเท่านั้นนะครับ เอาหนึ่งสองสาม โอ้ อ่าเรียบร้อยครับ
ได้แล้วค่ะ
โอเคค่ะ
อันนี้พี่ธันส่งมาหรือยังคะ
ครับส่งมาแล้วครับ อันนี้แหละครับ
ส่งมาแล้ว
อยู่ในมือเมื่อกี้
จริงอันนี้กำอยู่ในมืออะไรเอาออกมาจากเสื้อเมื่อกี้
ใช่
ไม่พี่ธันล้วงออกมาจากในกระเป๋าเมื่อกี้นี้
ค่ะ
ครับผม
ตอนนี้ค่ะเดี๋ยวเราจะให้ทุกท่านนะคะร่วมลุ้นกันนะคะกับนะคะโชคทองนะคะจาก M Sport นะคะกับรางวัลที่หนึ่งค่ะมูลค่าถึง ห้าหมื่น
หมื่น
บาทนะคะเพราะฉะนั้นค่ะผู้โชคดีของเราในวันนี้นะคะมีเพียงแค่หนึ่งท่านเท่านั้นนะคะและผู้โชคดีของเรานะคะเดี๋ยวเราจะให้พี่ธันอ่านแล้วกันเนาะต่อสายเลยเหรอคะ โอ้โหเราบอกว่าต่อสายเลยค่ะ
เอาสายเลยนะครับ
อ่ะกดเบอร์ไว้ก่อนเลยค่ะ จะบอกอะไรไว้ก่อนนะคะ เป็น
โทรไม่ผิดนะครับ โทรผิดคนนะครับ
แต่ว่าเขาเป็นคน
โทรถูกนะครับ
เขาบอกเขาส่งมาจากมาจากมาจากไหนคะเดี๋ยวเอาไว้ทีหลังแล้วกันเนาะ
ครับผมครับ
ใกล้ๆค่ะ
ใกล้ๆครับ
ใกล้ๆใกล้นิดเดียว
ผมเป็นนางสาวนะครับ
ค่ะ บ้านอยู่ที่บ้านเลขที่เอาไว้
นาง บ้านเลขที่นะครับบ้านเลขที่ ไม่ไม่มีบอกอ๋ออ๋อร้อยสิบสองครับผม
ค่ะไม่เป็นไรค่ะอ่ะ
ไปร่วมรักษาครับผมนางสาว
ค่ะพอแล้วค่ะพี่
ครับผมนางสาวปีริอ่าปาริชาติปาริชาติครับผม
จันประ
ประทีป
ค่ะ
ครับผมจากกรุงเทพครับผม
ค่ะนางสาวประ ปริชาติจันประทีปนะคะอยู่กทมนะคะอันนี้ถ้าเกิดว่าโทรไม่ติดเราจะจับใหม่หรือเปล่าคะ
ปาริชาติจันทร์ประทีปครับผม กทมกรุงเทพ
ไม่จับใหม่ใช่ไหมได้เลยใช่ไหมคะโทรติดไหมคะ
เขตดินแดงครับ
ติดเรียบร้อยแล้วค่ะ
อ่า
อ่า
รับเรียบร้อยแล้วด้วยเดี๋ยวให้
เดี๋ยวอะไรแป๊บหนึ่งนะคะ
เดี๋ยวให้พี่ธัน
สวัสดีค่ะคุณปาริชาติหรือเปล่าคะ ฮัลโหลค่ะ ฮัลโหลได้ยินไหมคะ
เขาตกใจวางสายไป
ยังยังค่ะยังยัง พี่แบ่งกันคนละสองหมื่นห้าเลย
ช่วงนี้ราคาทองแพงด้วยนะคะคุณ
ค่ะ โอเคค่ะได้แล้วค่ะสำหรับผู้โชคดีนะคะที่ได้รับรางวัลของเรานะคะวันนี้นะคะคือคุณปาริชาติจันประทีปนะคะอยู่ที่จังหวัดกรุงเทพมหานครค่ะขอแสดงความยินดีด้วยค่ะ
ครับผม
สำหรับในส่วนของกิจกรรมนะคะของเราในวันนี้นะคะก็นะคะเรียกได้ว่าโอ้โหวันนี้เรามาแจกโชคทองกันนะคะ